สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหมวยเล็กนะคะ วันนี้เนี่ยหมวยเล็กจะพาทุกคนไปกิน omakase อูนิ ไอเราเนี่ยไม่เคยกิน omakase มาก่อนไงก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนึกออกไหมเราอะก็เลยรูดในอินเทอร์เน็ตไปแล้วไปเจอร้านหนึ่งที่มันแปลกเว้ยทุกคนมันเป็น omakase ที่แบบว่าเวลาเขามาเสิร์ฟอะเขาจะเสิร์ฟด้วยอูนิทุกคำก็เลยแบบเฮ้ยมันแปลกว่ะอะไรอย่างนี้ก็เลยนัดกับพี่บอลไปว่าเดี๋ยวจะไปกินร้านนั้นกันแต่พอดีว่านางอะทำงานอยู่ก็เลยแบบไปเจอกันที่นั่นเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวโทรหานางก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้นางอยู่ไหนตึ๊ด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 ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้วนอ้วนอยู่ไหน
ว่าไงกำลังจอดรถแล้วครับ
ฮะจอดรถที่ไหนอะ
อ้าวที่ร้านไง
ฮะถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วดิอ้าวนัดกี่โมง
อ้าวทำไมถึงไวจังวะ
ถึงไวอะไรเธอมันจะเที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้ ตาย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 โอเคโอเค
อยู่ไหนทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ไม่
ทำอะไรไหม
คือตอนนี้เขาเปิดคลิปอยู่เขาพูดเปิดคลิปอยู่เนี่ยก็เนี่ยอะเปิดคลิปอยู่ดูซิเนี่ยดู
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
<laughs> แหมเรียบร้อยเลยนะ
ครับ ครับสู่ MB Official ครับผมนะครับ
<laughs> แหมเธอ
แล้วช่วยบอกแฟนผมด้วยบอกแฟนผมด้วยว่ารีบออกมานะฮะไม่อย่างนั้นผมจะกินเองทั้งหมด2คอร์สนี้
ไม่ได้เดี๋ยวเขารีบไปโหเนี่ยแป๊บเดียวถึง
โอเคถ้าเกินเที่ยงนะ
โอเคไม่เกินเจอกัน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยอะไรวะถึงแล้วอ่ะโคตรไวไปเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าตอนนี้พร้อมอยากกินมากแล้วเนี่ยไป
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้าน Koko Japan Restaurant แล้วนะครับ ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะฮะ หมวยเล็กไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ถ้าเกิดแฟนผมยังมาไม่ถึง เอาเป็นว่าเราทั้งหมดไปกินด้วยกันไหมก็เดี๋ยวเอางบแฟนผมไปเลย หรือไง หรือว่าผมจะหาสาวสักคนนึง แล้วก็ไปเดทกันครับ เฮ้ย โอ้โห จ้า ตายยาก อีนี้ตายยาก
เกือบโดนรถชนแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เดินให้ชนอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้มากิน
แล้วไปไหนมา
ถึงเนี่ย
จริงเปล่า
ใช่นั่งรถมาเนี่ยก็นัดกันที่นี่
อ๋อ โอ้ยดูติดไวเลสมาพร้อมเลยดู <laughs> ดิโอเคไปแล้วเดี๋ยวเข้าไป
พร้อม ขอถ่าย
koko นะครับ อยู่ใจกลางสาทร
ซอย 4
ซอย 4พัตโต Hello is my girl first time omakase บอกอีหยังวะ เผื่อมาทางอีสานยินดีรู้จักครับ วันนี้ก็เพิ่งมากินครั้งแรก koko ใช่ไหมฮะเปิดกี่โมงครับปกติ
คุยกับใคร
ประมาณเที่ยงซ้อม
อ๋อซ้อม
มีหลายคอร์สเลยเหรอครับ
พอแล้ว
<laughs>
ประสาทจะเสีย
เธอแล้วว่ามันไม่ไหวแล้วมันหิวอะ
นี่คือเตรียมท้องมาแบบนี้นะ ท้องว่างๆมาเลยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเชฟเนสนะครับวันนี้รับหน้าที่ดูแลคุณลูกค้าคอร์สตัวนี้ทั้งหมด2ท่านนะครับผม
ครับ
ก็จะเริ่มไปเลยนะครับ
ค่ะ
เชฟครับผมบอลนะครับ
ผม
อันนี้
หมวยเล็กค่ะ
ครับผมเคยเจอคุณผู้ชายอยู่
เอ้ยจริงเหรอ
เจอผมที่ไหน
ในตู้เย็นในตู้เย็นในตู้เย็น
เอ้ย
ผมในทีวีครับผมพูดเล่นครับ
มีดยังใช้อยู่ไหมฮะ
<laughs>
อะไรฮะเสิร์ฟอะไรผมก่อนฮะ
โฮตาเตะมุสุกุจุนไซครับผมเสิร์ฟพร้อมกับอูนินะครับ
ชอบมากฮะส้มยูสุพรรณเนี่ยฮะชอบ
ยูสุครับยูสุ
แม่เดี๋ยวเขาก็เหนอใส่เราหรอก
อาหารของเราเป็น ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม
มาแล้วอูนิ อันนี้ทำมาเป็นเชฟมากี่นาทีแล้วครับ
หลายแล้วนานแล้วผม
อ๋อนานแล้วนะ
หลายปีแล้วครับขออนุญาตเสิร์ฟก่อนแรก
ขอบคุณค่ะ
ครับคนนี้
แล้วมันทานยังไง
บนนิดนึงบนซ้ายบนขวาก็ได้กระโดดทานคำเดียวครับผม
ฮะ
กระดกเลยครับ
ครับผมเพื่อเปิดต่อมรับรสชาตินะครับผมข้างในจะมีหอยเชลล์มูสุกุคือสลัดเส้นผมนะครับผมจุนไซคือยอดบัวหิมะอ่อนแล้วก็อูนินะครับผมคือพร้อมกับน้ำซูโรโมโน่จะเปรี้ยวหวานนิดนึงเพื่อเปิดต่อมรับรสชาติก่อนนะครับ
โอเคครับผม คือมันมีความเปรี้ยว
เปรี้ยวๆอืม
ใช่ครับผม
หวาน มันมีหลายรสชาติมากเลยแต่จี๊ดเลย
อร่อยอ่ะ
เนาะเชฟขออีกเป๊กได้เปล่า
พอต่อไปนี้ผมนำเสิร์ฟเป็นไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าชวานูชินะครับผมตัวนี้ความพิเศษของเขาที่ตัวไข่เป็นไข่ออร์แกนิกนะครับผม คนของนิดนึงนะครับ
ไม่มีฉีดๆอะไรด้วยคะ
อันนั้นคืออะไร
ตัวนี้เป็นสเปรย์ทองนะครับผสมเกลือนะครับผม
อ๋อ
ที่สองนะครับ
ว้าว สวยมากเลยอ่ะสวยจนไม่กล้ากินเลยอ่ะ
สวยกว่านี้ก็กินมาแล้วสวยกว่านี้ก็กินมาแล้ว
อันนี้สวยอะไร
อาหารเนี่ย
อ๋อเหรอ
อารุนะครับ
เธอ
มันก็ไข่ตุ๋น
ใช่แต่ว่ามันด้วยความที่มีอูนิข้างบน
ใช่
แล้วมันหวานมากอ่ะ
มันนัวๆนะ
อืม
จริงๆถ้ามีข้าวเปล่าก็จบได้เลยนะ
<laughs> นี่
เนี่ยขอชิมเพิ่มหน่อยดิ
มันเหมือนกันไหมล่ะ
อ๋อ
นิดหนึ่งก็เอาแล้วเขาอะ
เกือบแล้ว เกือบแล้วนะเมื่อกี้ก็คือมันเป็นไข่ตุ๋นที่แบบไข่ตุ๋นญี่ปุ่นอะแล้วก็ top ด้วยแบบอูนิทีนี้พอมันอูนิมันมีความเหมือนแบบมันเละๆมันอยู่แล้วนะ
ใช่
ความนัวๆเละๆมันอยู่แล้วโดนไข่ตุ๋นปุ๊บทีนี้มันแบบอูมามิกลมกล่อม
คำต่อไปนี้จะเป็นพิเศษให้นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นอาหารตาม season หรือว่าตามฤดูกาลนะครับผมเรียกว่าชิราโกะ
ครับ กัดไปแล้วแบบโป๊ะ
นี่มีความชิมิ
แต่มันน่าจะเป็นส่วนอะไรที่แบบน่าจะแปลกๆอ่ะ
ใช่ครับผมแปลกมากครับตัวนี้
มันคือเนื้อสัตว์เหรอคะ
ชิราโกะคือเป็นอสุจิครับผม
ไง
เป็นสเปิร์มปลาคอสนะครับผม
เลยบอกว่ามัน
ใช่ครับผม
ต้องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเป็นครั้งแรกที่
ปลากระพงแดงปลากระพงแดงญี่ปุ่น
สเปิร์มอยู่ในปากผมมันประมาณนี้ feel ประมาณนี้ oh my god
ของคุณลูกค้าเป็นปลาชิมไม่ได้ชิมไม่ได้ครับคำแรกครับทานได้เลย
ชิมไม่ได้ งั้นผมก็ไม่ชิมก็ได้
ชิมไม่ได้เป็นปลากระพงน้ำลึกนะครับผม
อ๋อ
ลอยได้แล้วตอนนี้
โหคือเมื่อกี้มันจะออกแบบตอนแรกมันจะเหมือนแบบจืดหวานเค็มแล้วอยู่ดีก็
มาค่อยไล่ step มา
พุ่งมาเลยอะพุ่งแบบมันคืออะไรนะที่ทาไปเผ็ด
เป็นผิวส้มเป็นมาจากก้านพริกไทยหรือว่ายูซุโคโซะนะครับผม
ๆนั่นแหละโหโดนไอ้ตัวนี้ไปดีเลยคือทุกเมนูของผมทุกคำผมจะมีอูนิหมด
ใช่ครับผมมีอูนิแม้กระทั่งไอศครีมก็เป็นไอศครีมอูนิครับ
เหรอ มันเข้ากันเหรอครับ
นั่นสิคะ
ลองต้องลองรอครับรอทาน
เขาอยากอมไว้ไม่อยากกลืนเลย
เดี๋ยวอมเดี๋ยวมันขมคอ
มันแบบเปรี้ยวๆส่วนบนอะ เข้าลิ้นปุ๊บแตะลิ้นปุ๊บมาเลยอะ
ปลานี่มันละลายจริงนะปกติเฉยๆก็แบบพวกยูสุมากเลย
นี่ผมแนะนำคำนี้ผมที่ผมกำลังตัดอยู่นี้เป็นปลาคัมมาจินะครับ
หนึบอ่ะ
มันมีรสชาติอันเนี้ย
ดีอ่ะทุกคน
พอต่อไปของคุณลูกค้าขออูนิตัวนี้เป็นอูนินะครับผมเสิร์ฟเป็นอูนิสดๆนะครับตัวนี้เราเป็นพันธุ์บาฟุนอูนินะครับผมหลักๆจะมี2 สายพันธุ์
มันมีหลายพันเหรอคะ
ใช่ครับผมร้านอาหารทั่วไปจะใช้2สายพันธุ์นะครับมีบาฟุนกับมูราสกินะครับผมตัวนี้เป็นบาฟุนถ้ามูราสกิจะตัวใหญ่นิดนึงจะมีความ creamy มากกว่าบาฟุน บาฟุนจะมีความหวานมากกว่านะครับ
หวานมันนุ่ม มีการแตกในปาก
ฮะแต่งในปากเยอะเหรอ
ไข่แซลมอน
โอเค โอ้ ขอบคุณครับผม
ไม่อร่อยหรอกเธอขอคำนั้นอ่ะเขากินเนี่ย
ไม่ต้องพูด เนี่ยแหละอันนี้คืออูนิแบบในอุดมคติมันต้องแบบเนี้ยที่สงสารตากล้อง
ตากล้องไหวไหม
ไหวนะโอเคนะ โอ้โหอร่อยเวอร์
ตายตาย
โอ้โห
พอต่อไปนะครับผมจะกำลังจะนำย่างมาเตาตัวนี้เป็นหอยเชลล์นะครับผมว่าโฮตาเตะ
โฮตาเตะ
หอยเชลล์จากฮอกไกโดนะครับวันนี้คุณลูกค้าโชคดีนะมาทานกับเชฟได้ทานหอยเชลล์ลูกครึ่งด้วยนะครับ
ครับผม ทำไมฮะ
เรานำมาจากฮอกไกโดเขาเกิดที่ฮอกไกโดนะครับมาโตที่สุราษฎร์บ้านเราญี่ปุ่นไทยไทยญี่ปุ่น
ครึ่งกัน
ใช่ครับ
อาริกาโตนี้อย่างงี้ว่าพื้น แต่เมื่อกี้ดีนะอันอูนิเมื่อกี้เป็นไง
ที่สุด number one
add เพิ่มไหม
number one number one
เรา add เพิ่มไหม ใจเย็นลูกใจเย็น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 นะโอเค
ต่อได้
number one number one คำเดียว
นี่คำมันใหญ่อ่ะน้องจะอ้ำหมดไหม
เอาเลย เอาหมดเอาหมดมาเดี๋ยวช่วย
พี่พับสลายก็หาการสีด้านนะครับ
มา เข้าไปเข้าไปให้หมดเข้าไปให้หมดโอเค
อืม
มีความนุ่มนะครับผมเข้าปากแล้วเคี้ยวง่ายนะครับ
ไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้อง
สามส่วนนะครับผมสองส่วนส่วนแดงส่วน
อืม
โอโทโร่นะครับ
ไอเม็ดเม็ดอะมันเพิ่มความกรอบอ่ะ
ใช่ครับผม
มันคือเม็ดอะไรคะ
เป็นข้าวโดนร้อนลวก
ข้าวโดนน้ำร้อนลวก
ใช่ครับข้าวพองครับผมข้าวพองครับผมข้าวพองครับผม
ใช้ได้นะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเนี่ย
ตัวนี้เป็นอาฮาเกะซวยนะครับผม
สวย
ซุปปูซวยนะครับ
ลองกินอูนิกับข้าวต้มดิ
บรรยากาศเหมือนมาบ้านงานอ่ะ อูนิมันกินกับอะไรก็อร่อยนะ
ต่อไปเป็นโอโทโร่นะครับ ครับต่อไปตัวนี้นะครับเป็นฮอนมากุรุอากามิทูน่าสดเนื้อแดงผมจะวางบนหลังมือตรงนี้นะครับผมฉีดสเปรย์ทองให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ
อืม อ๋อได้ครับผม
มือทองเลยอะ
ต่อไปเราทำเป็นเนื้อมัตสึสกะนะครับผมเป็น
มัตสึสกะ
ชาเป็นเนื้อ A5 นะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
ผมเสิร์ฟแบบซุกี้ครับผม
A5 เลยเหรอครับ
A5 ครับผม
ถ้าเป็น A4 มันจะบางใช่ไหม
ถ้าเป็น A4 เขาทำกระดาษหมดแล้วผม
<laughs> โบ๊ะบะนะคะเราเนี่ย
ใช่
สบายใจ โอ้โห
อืม
ทำนี่ที่เด็ดครับผมอร่อยนะครับ
โห
ร้อนแล้วครับผม
ร้อนมากเลยครับทำไมไม่เป่าอ่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปทอดแป๊บนึง
มา ลอง
มาเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องนะคะมาชิมอร่อยอ่ะดิ
มา กูเป็นคนกินยัง
<laughs>
อาหารเราเป็นไงบ้างครับผม
เป็นไง
อร่อยมาหือเดียว โอเค
ต่อไปตัวนี้เป็นอูนิเทมปุระครับผม on top ด้วยอูนินะครับที่เรานำปลาไหลไปทอดเทมปุระให้เหลืองกรอบครับผมผมเสิร์ฟพร้อมไข่ปลาแซลมอนแล้วก็บัวเหล็กข้าวพอง on top ด้วยอูนินะครับ
อืม
ตัวแป้งเทมปุระก็มีความกรอบ
ข้าวหองอย่างกรอบ
โอ้โหลงตัว
ไม่เคยกินปลาไหลกับเทมปุระไม่กินกับอูนิอีก
ตัวนี้เป็นอุซุยโมโนซุปหรือว่าซุปใสนะครับผมข้างในเป็นอูนิหรือว่าซุปอูนินะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นไอศครีมรสอูนิของเรานะครับ
อุ้ย
ถ้านึกไม่ออกนะฮะนึกถึงไอศครีมที่ทำเกลือหกลงไปอะครับ
มันหวานหวานเค็ม
<laughs> ยอม
เป็นชิมตัวที่เป็นกล้วยครับผมใช่ครับตัวชิมหวานหวานนิดนึงหวานมันนะครับ
ๆเนาะ งั้นกินลองกินไอติมเปล่า
อร่อยแต่ผมบอกไม่ถูกครับผมชอบของหวานรสชาติแบบเนี้ย
ๆอ๋อ
ถ้าวันนี้ผมเชฟเนสก็เสิร์ฟอาหารครบหมดแล้วนะครับผมเก็บของเช็คของก่อนครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับผม
ขอบคุณนะคะ
นะเชิญครับ
เอาละครับสุดท้ายตบด้วยชีสเค้กนะครับผม
เหมือนเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเพราะชีสเค้กแข็งมาก
จริงเหรอลองดู
เชื่อเขา <laughs> เลย
เอาละครับผม เอาแบบเชฟเอียนดีกว่า
เลียนแบบเก่ง เฮ้ยไปไหน
เชฟเอียนไงไปให้คะแนน อร่อย
โอ้โหเมนูวันนี้
ชอบเมนูไหนสุด
เมนูตั้งแต่กินมาก็จะเป็นไอเนี่ยที่บอกอะอูนิอะที่มันพันสาหร่ายเยอะๆอะ
อ๋อที่ห่อสาหร่าย
ใช่
อันนั้นอร่อยเพราะว่าอูนิมันเต็มคำฮะส่วนพี่ชอบอูนิอีปี
<laughs> อันนั้นมันปูหนีบ
มันเข้ามาในหัวดิคือมันตัดใจไม่ถูกมันอร่อยทุกคำเลยเอาว่าทุกอันแบบผมให้คะแนนแบบเต็มทุกอันดีกว่า
อันนี้ไม่ได้มีสปอนนะก็คือเรามาถ่ายร้านนี้แบบ
อัน นี้ผมมากินของเขาเองนะครับผมอยากมากินอยู่แล้วอร่อยทุกอย่างแล้วก็มันเป็น
ตั้งใจมา
omakase ที่ราคาจับต้องได้นะครับที่ผมกินเนี่ยมันคือ2999บวกบวกนะครับผมก็คือ
เพราะว่าเขาแยกจากเครื่องดื่ม
ใช่ยังไม่รวมเครื่องดื่มยังไม่รวมVAT service อะไรต่างๆนะครับก็คืออันนี้เป็นเมนูอูนิ lover อูนิ lover นะครับ
อะไรนะ
ไหวไหมเนี่ย
อะไรนะ
นะครับผมมันเป็น omakase อูนิ lover ก็คือทุกคำเนี่ยจะเสิร์ฟพร้อมกับอูนิอยู่แล้วนะฮะใครที่ไม่ชอบทานอูนิก็จะมีหลายคอร์สมากตั้งแต่999บวกบวกเนี่ยขึ้นไปเลยหลายอย่างมากแล้วเดี๋ยวล่าสุดนี่มีเป็นกัญชานะครับผมเป็น
ได้
omakase กัญชานะครับผมก็ใครที่อยากทาน
มาทานได้
มาทานได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมาทานอะไรที่ร้านนี้ติดตามได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับห้อง MB Official ด้วยกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
อร่อยว่ะ